ไม่ใช่ครับ ผมโทรผิดเบอร์จริงๆครับ
แล้วเราเคยทำอะไรกับ พวกพี่ไว้หรอ
เคยอะไรเหรอครับพี่
เคยทำอะไรกับพวกพี่ไว้ไหมครับ
อ้าวเดี๋ยวผมอธิบายเองเรื่องนี้ผมพอเกตโทรมาผมก็ปรึกษาน้องพาไปก็รวมครึ่งชั่วโมงกัน ก็ไอ้ story ตอนเป็นโจรที่เป็นประชาชน มันไม่ตามไปที่แก๊งนะ แต่ เราสามารถบอกแก๊งได้ว่า คนนี้เคยกระทำกูไว้กูจำชื่อได้ ถ้ามึงรับเรามีปัญหากัน เราสามารถทำแบบนั้นได้ ตอนนั้นต้องถามเกตว่าเคยเตือนเสียไม่ได้ไปแล้วหรือยังว่าอย่ารับคนนี้
เคยแล้วครับ
เสียไม่ได้มีใครได้รับเตือนตรงนี้หรือยังครับ
ไม่เคยมึงพูดไปดิ
บอกคนไหนครับพี่
ไหนใครบอกไม่เคยครับ เสียง
เฮ้ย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 ไม่เคยเลยมึง
แหลมเลยนะมึง
แหลมเลยมึงเสียงมึง
ใจเย็นครับน้อง
คนไหนครับพี่เกต
มีคนไหนรับเกตเตือนคนไหนไป
เอาคนที่พูดมาเมื่อกี้ก็ได้ครับเมื่อกี้คนที่เสียงใครพูดอ่ะ เสียงเมื่อกี้นะ
ไม่เป็นไรเขาบอกแหละว่าเขาน่าจะพูดเพื่อเขาแหละว่าไม่เคยพูดไปดีว่าใครเคยอะไร
ก็เขาน่าจะอยู่ในเหตุการณ์เหรอครับ
ไม่มี
ขอคุยกับเขาแทนได้ไหมครับ
เคนไม่ต้องพูดเคนไม่ต้องพูด
เดี๋ยวเชิญหน่อยไอเรื่องโจรของเฟก
ไม่ใช่ครับผมไม่ได้พูดครับพี่ต้าผมเปิด whisper พูดไกลเลย
เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้นะเสียง
ผมไม่ใช่เสียงผม
ไม่เป็นไรเอาเรื่องของเฟกอะก็คือตอนเป็นโจรมันเรื่องมันไม่ตามไปที่แก๊งอยู่แล้วแต่ เขามีโอกาสเช่น สมมุติพี่ไปโดนหลุยปล้นตอนหลุยเป็นประชาชน แน่นอนพอหลุยไปเข้าแก๊งเรื่องไม่ตามในแก๊งหรอกเพราะมันเป็น story โจรมันจบไปแล้วแต่พี่สาวพี่ก็อยากที่จะไปบอกเสียไม่ได้ว่าเฮ้ยไอ้หลุยมันทำกับกูแบบนี้ถ้ามึงรับมันมึงกูมีปัญหากันนะมันทำได้ นี่ก็เลยถามว่าทางไดมอนด์เฮดมีการเตือนไปแล้วหรือเปล่าล่ะที่เฟกเคยไปปล้นเขาหรือไปทำให้เขาไม่ถูกใจซึ่งไดมอนด์เฮดเขาบอกว่าเตือนไปแล้ว ทีนี้ก็เลยอยากรู้ว่าตรงเนี้ย
เตือนกับใครวะ
ตรงเนี้ยมีใคร
อันนี้คุยกันเองนะเพื่อน
หรือว่าเก็ตได้เตือนกับใครไหมอะไรเงี้ยเราพอจะชี้ตัวได้ไหมว่าได้รับเตือนไปแล้ว
เตือนคนในแก๊งแล้วเตือนเฟกด้วยครับแล้วเมื่อกี้นะเมื่อกี้ใครที่บอกว่ายังไม่เตือนนะ ชื่ออะไรครับ เขาน่าจะอยู่ปะเขาน่าจะอยู่ในเหตุการณ์นี่
มีคนอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นผมขอหน่อยว่า
เมื่อกี้ไง
ที่ไดมอนด์เฮดได้เตือนไปแล้วอ่ะ
ต้องถามพี่เกตครับพี่ตา
ไม่เสียงเมื่อกี้เนี้ยเสียงเมื่อกี้
ว่าเขาเคยพูดกับใครไว้ครับพี่
คนไหนครับพี่
เพราะว่าเพื่อนในแก๊งที่อยู่กันตรงนี้ยืนยันว่าไม่เคยมีใครได้พูดกับพี่เกตครับเรื่องนี้
น่าจะไม่เข้าใจกับสิ่งที่พูดอยู่เนาะ
ถามเลยหลุยถามเลยว่า
ก็เมื่อกี้มันมีเสียงพูดมามึงก็พูดไปดีว่าเตือนแล้วอ่ะ
คุยกับเพื่อนครับพี่แต่ว่า
ไม่เขามันบอกว่า ไม่ได้เตือนมึงก็พูดไปดีพี่ไดีนวงใหม่
ใช่
ใครพูดเหรอครับ
พี่เคนน่าเสียงพี่เคนนะที่ผมได้ยิน
จำไม่ได้ว่ะเสียงมันลั่นๆ
ได้ยินไหม
พี่เคนปรับไม่รู้จักเขาอ่ะ
อ๋อก็คือไม่ยอมรับไม่ยอมรับว่าตัวเอง
นิ่งอยู่พี่นิ่งอยู่นิ่งอยู่
เอางี้เสียไม่ได้
ครับพี่ตา
มีใครได้รับเตือนหรือยังจากเรื่องคนชื่อเฟกว่าอย่าไปรับ
คืองี้ไอคนที่พูดออกมาเมื่อกี้พี่ตาต้องถามเขาว่าเขารู้ไม่ใช่หรอเขาพูดออกมา น่ะก็มีอยู่นะแค่นี้ยังไม่ยอมรับเลย
พี่ต้าขอพูดหน่อยนะครับพี่ถ้าผมรู้ว่าพี่เกตไม่อยากให้วันนี้ผมก็ไม่เอาเข้าแล้วผมไม่อยากมีปัญหาพี่เกตอยู่แล้วครับ
ก็เองเพิ่งมาไม่ใช่หรอ
อะไรนะครับพี่
เองเพิ่งเข้ามาไงเองจะรู้อะไรอ่ะยังไงอ่ะตอนที่เฟกมาปล้นพี่ก็บอกเองแล้วไม่ใช่หรอถ้าเองเข้าเฟกไม่ได้อีกพี่จะตี พี่ก็บอกแล้วนะ
ตรงนี้ ไอ้เฟกได้แจ้งทางเสียไม่ได้หรือเปล่าว่าถ้ารับแล้วจะรับผมแล้วจะมีปัญหาแล้วพี่
ไม่บอกเขาไปดิว่ามาช่วยเขาเฉยๆอ่ะ
ไม่เคย
ได้ มั่นใจนะ
เอางี้เอาตรงนี้ดีกว่าไอ้หลุยจะเอาเฟกออกแก๊งหรือเปล่า
ใช่ครับพี่เอาพ่อเขา
แล้วเกต จะพูดอะไรตรงนี้ไหมเรื่องเฟกกับหลุย
ได้ครับพี่เกต
พูดอะไรตรงนี้ไหมคือยังไงครับ
ถ้าเขาเอาถ้าเดี๋ยวเขาจะเอาเฟกออกเนี่ยถ้าสมมติว่า
ไม่ก็เข้าใจพี่ต้า ฟังผมนะคือเขาอยู่ในแก๊งไม่ทำอะไรพอเขาออกมา แล้วเขามาปล้นพวกผมแล้วเขากลับเข้าแก๊งเหมือนเดิมเนี้ย
ตอนนี้เกตควรจะพูดเลยว่าถ้ามึงรับอีก
ไม่ก็ผมพูดไปแล้วครับ
กี่ใบเนี่ยตรงนี้เอาหน้าสภาตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยรับรู้กันหมดเลย
คือเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วไงพี่ต้าผมมาแจ้งเขาไปแล้วผมจะพี่ต้าจะให้ผมพูดกับเขาครั้งที่สองเหรอ ครั้งแรกเนี่ยเขาก็โกหกผมแล้วเนี่ย ผมบอกเขาแล้วว่า ถ้าเข้ามีปัญหา พี่ต้าเชื่อเหรอว่าคนอย่างไอเฟกอะมันไปปล้นผมจะไม่บอกมันว่าถ้ามึงเข้ากูจะตีมอะผมจะไม่พูดเหรอ
มีเขาปะ
เปล่า
แต่เราก็ไม่มีข้อพิสูจน์
เปล่า
1 2 6 0
ผมก็มี
คือฝ่ายหนึ่งบอกว่าพูดอีกฝ่ายหนึ่งบอกไม่ได้พูดเงี้ยมันก็ ไปต่อยังไงอะ
ก็เขาปล้นผมจริงอ่ะพี่ตาแล้วเอาตรงไหนมาที่จะไม่เป็นจริงได้ไงที่ผมจะไม่บอก
เสียงกูไม่ไหวเลยเฮียอยาก
เข้าใจผมเข้าใจแต่ว่าตอนนี้เราใช้คำพูดมาเป็น ความชัดเจนไม่ได้ไง ซึ่งแน่นอนฝ่ายหนึ่งบอกว่า1แต่อีกฝ่ายหนึ่งบอก0แล้วเราจะตัดสินที่ตรงไหนล่ะ ตรงนี้ผมถึงบอกไงว่าเราอยากจะพูดตรงนี้ต่อหน้าสภาเลยไหมเกี่ยวกับเรื่องคนนี้ หรือว่าเนี่ยคนที่ได้ยินอยู่เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเราพี่เลยบอกว่าจะพูดอะไรไหมเราควรพูดนะถ้าเราต้องการแบบนั้นจริงๆอะไรเงี้ย
เมื่อกี้เนี้ยผมก็อยากพูดแต่ว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันไงว่าเมื่อกี้เนี้ยที่ผมถามเขาว่าใครเป็นคนพูดออกมาเสียงแหลมอะ พูดออกมาว่า เขาไม่ได้บอกอะ ผมอยากรู้ตัวไอ้ตัวนั้นอะ ใครเหรอ
ตรงนี้ผมอยากให้เก็บไปสืบเองอะคือถ้าผม
เนี่ยผมถามเนี่ยผมถามข้างหน้าไงพี่ต้าคือถ้าเขาไม่มีอะไรกับผมจริงๆเขาก็ต้องคุยกับผมตรงนี้ใช่ไหมแล้วเขาจะเงียบทำไม
เสียไม่ได้คนเมื่อกี้ที่พูดว่า ไม่ได้เตือนก็พูดไปดีเนี่ยเป็นเสียงใครเดินออก
ใครนะเมื่อกี้ใครนะ
พี่เคนพูดไปดิ
เสียงพี่เคนปะ
พูดว่าอะไรวะ
พูดไปเลย
พูดเลยที่พี่พูดต่อลีโอแต่พี่ไม่ปรับวงไหมพี่ปรับ normal มั้ง
ผมพูดต่อน้องครับ
เคนจิเป็นคนพูด
ที่ลีโอไอพี่เคนพูดต่อลีโอครับพี่ลีโอปรับ whisper แต่ว่าพี่เคนมันลืมปรับวงไมค์ครับ พี่เคนมันไม่รู้เรื่องมันพูดตามลีโอ
แล้วทำไมต้องให้มานั่งถามแบบ5-6 รอบอะครับทำไมถึงไม่พูดตั้งแต่แรกอะ
น่าจะ
เมื่อกี้พี่ผมไม่อยู่อ่ะพี่หน้า
มาครับเพิ่งมา
ผมขอย้อนนิดนึงเกต เฟกครับ
ครับผม
เกิดอะไรขึ้นเราถึงโทรเบอร์44นะครับ
เลิกพูดรอไปคุยที่บ้าน
โทรผิดเบอร์ครับตอนแรกจะโทรหา
ไม่โทรสายเดียวด้วยนะ
ผมโทรไปขอโทษครับพี่เกต
ไม่ครับไม่ครับไม่
ได้ยินใช่ไหมครับ
ฟังนะคือเองโทรมาหาพี่1 2 3 4ทั้งหมด5สาย
ผมโทรรอบแรกพี่เกตรับเอาผมได้
ไม่รับครับรอบแรกไม่ได้รับแล้วรอบ2รับวางสายรอบ3รับวางพูดเสร็จแล้วก็วางแล้วมีรอบสุดท้ายรอบที่5โทรมา บอกขอโทษ
ไม่ผมขอโทษตั้งแต่รอบ2แล้วนะครับพี่เกต
ไม่
ตอนแรกพี่เกตไม่ได้พูดใช่ไหมรับแต่ไม่ได้พูดใช่ไหมครับ
พูดครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครผมนึกว่าเพื่อนผมเพราะผมโทรผิดเบอร์
จะโทรไปไหนล่ะครับ
จะโทรไป22ครับโทรผิด
อ๋อโทรไปไซย่า
เบอร์ผิดเพราะผมเพิ่งกลับมาเข้าแก๊งครับไม่ได้เข้ามานาน
เบอร์22กับเบอร์44คนละเบอร์เลยเนาะแล้วก็รู้ใช่ไหมว่า โดนตามตัวอยู่ไม่ใช่เหรอ
โดนตามตัวอะไรครับพี่เกต
เอ้า ไม่รู้จริงๆเหรอก็เองมาปล้นพวกพี่ไม่ใช่เหรอ
พี่ตาขอแนะนำพี่ ผมว่ามันก็อาจจะแบบเข้าใจผิดอะครับพี่เพราะว่าเบอร์มันก็22เหมือนกันอะแบบ44กับ22มันก็ คล้ายกันแล้วมันเพิ่งกลับมาเล่นหรอครับพี่
แน่ใจเหรอมันคล้ายกันนะ22กับ44อะ
คล้ายดิ
หมายถึงว่ามันในนี่ไงพี่มันเลข2ตัวเหมือนกัน
ไอ้นี่คือรีเฟกเหรอ
ไฮเฟกครับพี่ไฮเฟก
อ๋อไฮเฟก
พี่เกณไม่สบายใจเรื่องเฟกบอกผมได้เลยนะครับพี่เดี๋ยว ผมจบนี้ผมก็เอามันออกแล้ว
พี่บอกกับมันไปแล้วว่าถ้าเข้าอีกพี่อ่ะ ก็คือมีปัญหากับพี่ แต่สุดท้ายมันก็เลือกที่จะเข้า ทางที่ไม่ได้บอกปัญหาตรงนี้กับพวกเอง แล้วคือยังไงหรอ
ผมว่ามันต้องถามเจ้าตัวเอเฟกอะว่ามันจะเคยได้รับอันนี้กับเปล่าเอเฟกมันเคยได้รับเรื่องนี้กับ
ว่าไงน้อง
พี่เคน
ว่า
ไม่ต้องไปเสียงนะแล้วเรื่องที่มัน ไอทำเสร็จพี่เรื่องหมูเรื่องมงเรื่องหมูอะมันถึงไหนแล้ววะพี่
ไม่รู้เขายกบ้างกว่า
ผมไม่รู้เหมือนกันอะไม่เห็นโดนใครโดนใบเลย
นี่มีโดน
whisper นะ
whisper เหมือนเฮ้ยเมื่อกี้คุณ normal เขาได้ยินได้ไงวะ
มัน normal ไกลเว้ยต้อง whisper ต้อง whisper มันแบบ
แปลว่าใส่โค้ดแน่เลยอ่ะ ป่ะ
เสียงคนแก่
เฟกอันนี้คือพี่กำลังที่พี่คิดนะไอเรื่องพวกนี้เลยเองไม่ได้เลยรวมถึงเสียไม่ได้แต่ไม่เห็นด้วยเออพี่มันสุดท้ายเถียงไปเถียงมาแม่งไร้สาระพี่
เร่งไม่ขึ้นแล้ว
ไม่เอาข้าม
เฉยๆอะที่พี่กำลังคิดข้ามไปอีกคือ มันเกิดอะไรขึ้นอะเฟกที่เราออกแก๊งไปปล้นเขาแล้วเราก็กลับมาเล่น แล้วเราก็ออกแก๊งไปปล้นเขาแล้วเราก็กลับมาเล่น แล้วเราก็ออกแก๊งไปปล้นเขาแล้วกลับมาเล่นอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ครับพี่ต้าคือน้องออกแก๊งไปเป็นปีแล้วพี่แล้วแบบเป็นแบบเกินครึ่งปีถึงจะไปแบบ
แต่ตอนนั้นเอฟเฟกต์มันก็โดนใบ
ไม่ฟังนะ ก็คือมันออกมาไม่ถึงไม่กี่วันมันก็ออกมาปล้นเลยครับ
ไม่มีข้าวเอ๊ะมีใครมีข้าวให้เฟกปะ
เลขอะไรเลขอะไร
แต่ตอนนั้นเอฟเฟกต์มันโดนใบแล้วก็จบ
ไอลีโอฟังพี่ต้องพี่เป็นดัมเบิลเฮดพี่ก็หมั่นไส้อยู่นะไอ้ที่พอมึงก็ออกมาแล้วมึงก็ไล่ปล้นกูอะไรเงี้ยดูการกระทำ
มันออกไปปล้นครั้งหนึ่งพี่แล้วมันโดนใบตอนนั้น
โดนใบ
โดน breaking ใช่ครับใช่แล้วมันจบไปแล้วครับนานมากแล้ว
ไม่ครับอันนั้นคือโดนเรื่องตัวเขาเองเปล่าเพราะเขาเข้าตู้แล้วเขาก็ออกเองเปล่ามันไม่เกี่ยว
แต่มันเคยออกไปปล้นในครั้งเดียวครับพี่ตา
แล้วมันจบนี่คือ
ใช่ครับใช่
ไม่แล้วฟังแต่ว่ามันจบ
แล้วก็ปล้นอย่างนี้ครับไม่ใช่
อันนี้คือใครบอกจบเหรอลีโอ
อันนี้ผมขอถามพี่ต้า
ไม่ใช่ครับผมหมายถึงตอนนั้นมันโดนใบ
เลิกแถเถอะพี่ผมว่าเลิกแถเถอะ
ก็เมื่อกี้เองบอกว่าปล้นไปแล้วน้องมันโดนใบคือมันจบไปแล้ว
เหมือนว่าน้องเคยปล้นไปแล้วไอเฟกมันเคยโดนอุ้มเอ๋อแล้วครับพี่แล้วแบบนี้มันจะเป็นเรื่องไปตลอดไหมครับหรือว่ามันจะจบที่เราเอ๋อ
มันถามว่าเป็นเรื่องไหมจริง ๆ มันก็มีระยะเวลาของมันรู้สึกในการเล่นมันมีเขียนอยู่ด้วยนะระยะเวลาเท่าประมาณไหนอะไรเงี้ย
น่าจะประมาณปีหนึ่งแล้วครับพี่
เข้าใจ ก็เลยตรงนี้พี่ถึงบอกว่าพี่ก็เลยตัดไงพี่ก็เลยตัด
แต่น้องไม่เคยกลับเข้าแก๊งมาอีกเลยครับพี่
คร่าวๆส่วนใหญ่ระยะเวลาอยู่ประมาณไหนนะไอยูดู
ผมจะบอกให้นะที่เขาไม่เข้าแก๊งหรือแลผมก็เคยเตือนกับเขาไปแล้วทำไมจะไม่เคยเตือนก็นี่ไงโผล่ทีก็มาอยู่นี่ไง
แต่ว่าเฟกมันบอกว่าพี่ไม่เคยบอกมัน
แต่ก็มาบอกว่าพี่โกหกนี่ไง
จะโกหกจริง
ช่างมันพูดไปต่อความยาวต่อความยืดก็เป็นประมาณนั้นจริงๆระยะเวลาอยู่ประมาณไหนวะยูดูมาเมื่อกี้รี่ต่างๆส่วนใหญ่อยู่ประมาณไหนกี่เดือนนะ
ไม่ถึงปีอยู่แล้ว
ไม่ได้ยินวงใหม่ป่ะอยู่มึงโดนมีดใบไปเนี่ยชิโบชิเบะยี่อะไร
พี่สบามา
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนอ่ะ
30 วันค่ะพี่ตา
30 วัน โดยประมาณซึ่งแน่นอนเรื่องมันจบอยู่แล้วแต่นี้แค่พี่พยายามหรือไอ้เรื่องพวกนี้ถึงบอกว่าพี่ตัดทิ้งไปหมดแล้วพี่เลยอยากรู้ว่าการกระทำเรามันเป็น feel ไหนไอโอเคเข้าใจตอนนั้นอาจจะมีอะไรกันก็แล้วแต่ก็เลยอาจจะเห็นดัมเบิลเฮดก็คงจะเอาหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นเรื่องณเวลานั้นแต่ตอนเนี้ย มันก็อาจจะมีเอฟเฟกต์ตามมาอยู่แล้วแต่ถ้าถามพี่มันก็ซื้อเรื่องไม่ได้หรอกแต่ถ้าเขาไม่ชอบเฟกไม่แปลกไม่แปลกพี่บอกเลยไม่แปลกเพราะถ้าเกิดขึ้นกับ เราเองหรือเฟกเองหรือ SMD เองก็คงจะไม่ชอบใจที่ เหมือนกันที่โดนแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็ข้าพูดตรงก็เหมือนไม่สามารถทำอะไรตอบโต้ได้เลยอะ หรือแม้กระทั่งจะตีอย่างเงี้ยยังทำไม่ได้เลย ซึ่งแน่นอนเขายืนกำหมัดอยู่แล้วทีนี้ก็เลยอยากจะรู้แล้วเฟกจะเป็นไงต่อก็คือออกแล้วก็ ไม่แล้วก็ไม่ได้เล่นหรือยังไง หรือว่าจะกลับเข้ามาก็ไม่ได้แล้วไดมอนด์เฮดก็จ้องแล้วอย่างนี้ทำไง
อะไรนะครับ ก็ผมก็จะออกไปก็ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว
สงสารเอฟเฟกต์ไว้อะ
เป็นประชาชนปกติครับ
สงสาร
พี่ต้าครับพี่ถ้าสมมติ
ครับ
พี่เกตไม่อยากให้เฟกเข้าอะไรคุยกับผมได้นะครับพี่เดี๋ยว จะได้มันจะได้เข้าใจตรงเนี้ย
อ้าวเข้าใจแล้วตัวมัน
สภาได้รับรู้ได้
อะแล้วตัวมันจะทำไงนี่มันก็ไปแก๊งไหนอะไรไม่ได้เลยยังไง
ใช่ครับผม อันนี้ก็ เป็นไอ้ที่ผมทำไว้ครับ ก็ต้องรับผิดชอบของผม
อ้าวแล้วพี่สรุปตรงนี้ให้ดีกว่า พี่ เดี๋ยว พี่แบกหน้าเอง มันจริง ๆ มันก็เรื่องมันซื้อไม่ได้อยู่แล้ว เองจะอยู่ SMD ต่อก็ได้ หรือเองจะออกไปเข้าแก๊งไหนก็ได้ มันไม่มีเรื่องอยู่แล้ว แต่แน่นอน ไม่ถูกใจอ่ะ ไม่ถูกใจเขาอยู่แล้วล่ะ ไม่ว่าเองจะอยู่พื้นที่ไหน บนที่แห่งนี้ก็ไม่ถูกใจเขาอยู่แล้ว ตรงนี้เอฟเฟกก็รู้ดีถูกไหม
อ่าใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็ตามนี้แล้วกันพี่ก็เข้าใจแหละ แต่เองก็ต้องรับสภาพเรื่องความที่เขาไม่ถูกใจแล้วเองไปไหนก็อาจจะต้องโดนตาม
ผม
เขาเรียกว่าอะไรเล้าตามเล้าตามเช็ดอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ใช่ครับ
มันเป็นปกติจนกว่า เองจะเคลียร์กับเขาได้ หรือเองจะรับผิดชอบความรู้สึกเขาได้ ในกรณีถ้าเองหาทางออกไม่ได้ เองก็ต้องเป็นแบบนี้ไป พี่ก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้จริง ๆ แต่ถ้าถามพี่ในมุมที่ว่าเขาจะไปตีด้วยเหตุผลที่เองแบบนั้นแบบนี้ได้ไหมอะเรื่องมันนานมาแล้ว มันไม่ได้แล้วล่ะ มันเป็นปีแล้ว ตรงนี้ก็สบายใจเล่นได้ แต่อย่างที่บอกคือสิ่งที่ยังไม่สบายใจคือ ฝั่งตรงข้ามเขาไม่ได้โอเคกับเราเลย แล้วเราจะมีทางออกอะไรยังไง หรือจะยังไงลองไปหาวิธีหรือไปลองไปคำนวณดูว่าจะเล่นยังไงอะไรยังไง ให้เพื่อนช่วยยังไง ให้เสียไม่ได้ช่วยได้ไหมหรือว่ามีอะไรประมาณไหนไหมหรือว่าต้องไปคุยกับพี่เกตเขายังไงพี่ว่าอย่างน้อยๆเขาเป็นผู้ใหญ่ เองน่าจะ หาทางออกได้เว้ย แต่ถ้าเองหาทางออกไม่ได้พี่บอกแล้วเรื่องนี้มันตีไม่ได้อยู่แล้วมันนานมากแล้ว
พี่ต้าผมถามหน่อยที่พี่ต้าบอกว่าเรื่องเกินเดือนนี่คือหมายถึงเรื่องอะไรครับหมายถึงยังไง
ส่วนใหญ่มันเกิน30 วันมันก็ซื้อกันไม่ได้แล้วอะ
มัน ใช่เหรอพี่
ใช่ใช่อันนี้มันเป็น
มันคือกฎอันไหนครับ อันนี้ผมอยากรู้เพราะว่าเกิน30วันไม่สามารถซื้อได้นี่คือหมายถึง
กฎอันไหนวะก๊อปแก๊ป
อันนั้นคือหมายถึงแก๊งกับแก๊งหรือเปล่าครับ
เออใช่ใช่นะใช่นะ
แล้วทางเขาอ่ะมาเป็นประชาชนเขาปล้นผมแต่ผมอ่ะเตือนเขาไปแล้ว ว่าถ้าเข้าแก๊งคือมีปัญหาแต่ลำพังตัวเขาอ่ะไม่ได้เลือกที่จะมาคุยกับผมและหาย
ก็นี่ไงพี่ถึงบอกว่าเปิดทางออกให้น้องอยู่นี่ไงว่าจะยังไง
จะหายไปแบบ5 เดือน6 เดือน7 เดือนอย่างนั้นอ่ะคือเขาไม่ได้เข้ามาหรือเข้ามาคุยกับผมนะคือเขาก็โผล่มา ถ้าเทียบเวลาจากตรงนู้นกับตรงนี้ผมก็เพิ่งเจอเขาครั้ง
เกณฑ์อยู่บ้านเกณฑ์
เข้าใจก็ถึงบอกไงว่าจริงๆแล้วถ้าเราเป็นผู้ใหญ่เราก็ น้องมันเป็นเด็กอ่ะน้องก็ต้อง
บท
รู้เองอ่ะว่าจะทำยังไงพี่ถึงบอกว่าในเรื่องของมุมของเกตอ่ะมันแน่นอนแผนในใจมันไม่มีกำหนดเวลาอยู่แล้ว เขาควรจะหาทางออกด้วยตัวเขาเอง
งานฮึมอีกไอ้เหี้ย
เป็นเด็กถูกต้องพี่แต่สิ่งที่ทำมัน เหมือนกวนถ้าในมุมมองผมนะก็คือมันกวนตีนพวกผมอ่ะ
เข้าใจ
ก็คืออยู่แก๊งอาจจะปล้นไม่ได้แต่ออกแก๊งก็คือปล้นได้ก็คือมาปล้นพวกผม แล้วมันไม่ปล้นแค่ครั้งเดียวนะมันแก๊งผมโดนปล้นหลายครั้ง
เรียวไม่หน่อยเรียว
แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นตัวเขาปล้นไหมแต่สุดท้ายคือหลังจากนั้นผมจับได้แล้วก็ไม่มีใครเคยมาปล้นแก๊งผมเลย
เฟรมไม่นี่เฟรม
เข้าใจนั่นแหละเดี๋ยวให้น้องมันไปทบทวนเองดีกว่าว่ามันจะออกทางไหนอะไรยังไงแล้วก็ จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ส่วนเสียไม่ได้พี่พูดตรงนะพี่พูดตรงถ้าอยากช่วยเพื่อน มึงก็แค่ซัดให้มันไว้ แล้วพี่เกศเขาพอใจเมื่อไหร่มึงก็ save เพื่อนได้เองอะ ถ้ามันจะรับผิดชอบอะไรเองก็แล้วแต่มึงก็ไปคุยกับเขาที่หลังเอาแล้วแต่มึงต้องรู้จักคุยแล้วเว้ยโตแล้วอ่ะ
มึงจะรับผิดชอบอะไรเฟกกูถามหน่อยวันนั้นกูก็พูดว่าถ้ามึงเข้าแก๊งไปมึงมีปัญหา
ไม่วันนั้นพี่ไม่ได้พูดจริงๆครับผมกล้าพูดเลยผมไม่ได้ยิน
จำอะไรไม่ได้หรอกพี่ไม่รู้ได้หรอกตอนนี้
พี่ต้าครับอันนี้จบยังครับพี่
มันงงไปหมด
จบแล้วอ่ะไปแยกย้ายที่เหลือเกต
เอามันออกนะครับ
ถ้าจะคุยไอ้สภาทำการ ส่วนต่อไอ้แล้วแต่ละเองสองคนจะเคลียร์กันยังไงก็ลองดูเกตก็ให้ ลองโอกาสเด็กคุยหน่อยเว้ย
เดี๋ยวขอ
หรือว่าจะต้องการอะไรยังไงก็ว่าไปหรือจะ บอกกับหลุยไว้คราวหน้าอย่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็พูดได้เลยนะ
คือพี่ด้าให้ผมมาพูดแบบนี้ผมถามหน่อยว่าเสียไม่ได้คือถ้าการที่เขาเปลี่ยนคนดูแลเรื่อยๆผมก็ต้องมานั่งทบทวนเรื่อยๆหรอครับ
นี่ไงตรงนี้มีทั้งสภาทั้ง
ในเมื่อตอนนั้นผมเคยบอก
พยานอยู่เยอะแยะ
เอาใช่ตอนนั้นผมเคยบอกไปแล้วผมมีปัญหาเขาแต่พอมาตอนนี้จะให้ผมมาพูดซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อ
อันนี้ออก7 วันหรือ3 วันครับ
ผมไม่พูดดีกว่าถ้างั้นอ่ะ
ไม่มีเอา3 วันก็ได้ครับ
โอเค
มีต้องใช้บัตรนะ
มีบัตร3 วันใช่ไหม
จะใช้ให้มัน3 วันทำไมว่าหลุยในที่มัน
ไม่ผมไม่มีบัตร7 วันอ่ะ
7 วันก็ได้ใช้
7 วันไม่ต้องใช้บัตร
ใช้บัตร
อ๋อไม่ใช้บัตรไม่ใช้บัตรครับ
เอ้ยหรือพี่มีบัตร7 วัน
มันต้องใช้บัตร7 วัน
อ๋อ
มี
นั่นไปเที่ยวเขาหน่อยครับ
ไปเที่ยวให้เขาหน่อย
กระเป๋าอะไร
งานฮึมแม่งทุกวันเลยอ่ะที่รอเสียงผมฟื้นกันใกล้แล้ว
ครับ
หัวเหลืองครับ
เสียงก็จะฟื้นเหรอ
ขออนุญาตค้นตัวครับ
ไปด้วยไปดูไปได้รอไปนึง
ขออนุญาตค้นตัวครับ
สงสารเอฟเฟกต์หน่อยเหี้ย
ไอ้เนี่ยไม่อะ
ใครเป็นผู้ยืนยันนะครับ
ผมครับเอานี่ออกเลย
หัวแดงใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ลบหน่อยบ้าง
งั้นต้องใช้บัตรอีกหนึ่งใบนะครับ
บัตรส่วนตัวผมเลย
อันนี้ชื่อจูดี้ใช่ไหมครับ
ถ้างั้นก็ไม่มีครับแยกย้ายได้เลยครับแยกย้ายได้เลยโจรมาหมอ
ขอบคุณครับพี่ต้าขอบคุณครับ
โจรครับ
ขอบคุณครับพี่
พี่ต้าพี่เกมขอบคุณครับพี่
ครับ
พี่ต้าขอบคุณมากครับพี่ต้าขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
อืม